สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน เครื่องทำน้ำอุ่นโจเว่นอบอุ่นด้วยประสบการณ์ 30 ปี พฤกษาเรียลเอสเตท ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ มอบแบรนด์รังนกแท้ที่ได้รับการยอมรับในระดับ World Class Selection
เพราะว่าเป็นศิลปินตำนาน
ในตำนาน
ยาโด่งดังยาวนานมากศรราม
มาจุ๊บทีนึง
มีท่าเต้น
จะพูดทำไม
อยากเห็นมา อันนี้แฟนคลับเต้นได้เปล่ามาจุ๊บทีหนึ่ง
มาจุ๊บทีหนึ่ง
นี่แฟนคลับหมากป่ะเนี่ย
เฮ้ย วัยรุ่นก็มีทุกวัย
โอ้ยมายุคนี้เลย
นี่
เพิ่ง16
นี่เหรอ
พี่ติ๊ก
เพิ่ง16เหรอ
นี่เพิ่ง16
พี่ติ๊ก
เต้นเพลงศรรามได้ป่ะเต้นเพลงศรรามได้ป่ะ
ได้
ถามแล้ว
เต้นสอนราม
เต้นศรรามได้ป่ะ
เดี๋ยวถามจริงเป็นลูกครึ่งใช่ไหม
ไม่ใช่
ครึ่งคนครึ่งแมงกะพรุนใช่ไหม
เฮ้ยไม่ได้โอ้ยเพลงเขาดังนะ
มาจุ๊บทีนึงเลย
นี่ไง
มา ไอ้อะไรนะ
เขาเพิ่งจัดฟัน
จัดฟัน
จัดฟัน
อย่าจัดฟันจัดเหงือกดีกว่า
ไม่หยิบน้องเขาขึ้นมาล่ะ
คนไหนอ่ะ
นี่ไงเอาก็เมื่อกี้เห็นชี้แบบนี้คนนี้
นี่
ทันพี่หนุ่มเหรอ
นี่
ทันพี่หนุ่มเขาร้องเพลง
เอาแล้วคนเมื่อกี้ไปไหน
ไปจะออกหน้าบ้านไปแล้วเฮ้ยโอ้ย
ห้องส้วมอยู่นู่นจะคิดอะไรเนี่ย
นี่ดูอย่างนี้รุ่นนี้
ชื่ออะไรลูกชื่ออะไร
ไม้ค่ะ
น้องไม้นะอายุเท่าไหร่ลูกปีนี้
10 ปีค่ะ
อุ้ยนี่หนูเป็นลูกเขาได้นะ ใช่เอาจริง
ยังเรียกพี่หนุ่มอยู่เลยเมื่อกี้
โอ้ยลุงแล้วอย่างนี้ต้องลุง
เอางี้10 ขวบแม่อายุเท่าไหร่ แม่มีเป็นแฟนคลับตั้งแต่รุ่นคุณแม่นะ
ใช่
อย่างนี้นะ
แม่ชอบ
หนูชื่อไม้อายุ10 ขวบนะคะนี่ชื่ออะไรคะ
โบค่ะ
น้องโบ
นี่พี่ชอบพี่หนุ่มตั้งแต่ยุคไหนเนี่ย
อนุบาล
ชอบตั้งแต่อนุบาลเลยเหรอ
เอ้ยตอนหนูอนุบาลเหรอ
อ๋อเหรอ
แฟนคลับเขาเยอะมากนะแฟนคลับเยอะมากนะตรงนี้
นี่แค่ส่วนหนึ่งนะ
เห็นบอกมีจัดงานด้วยใช่ไหมคุณ
ใช่ครับผมครับแล้วก็เอาเงินไปทำบุญ
ที่ไหนเงินทำบุญ
ก็ทำบุญใน
ปีนี้ทำที่ไหนปีนี้
ปีนี้ทำที่มูลนิธิอนันทมหิดลครับเกี่ยวกับเรื่องการศึกษา
เห็นบอกมีจัดประมูลของด้วยฮะ
ใช่ครับ
แล้วแฟนคลับนี่มีเฉพาะเมืองไทยไหม
ทั่วโลกครับ
ทั่วโลกเลยใช่ไหม
ครับ
ต่างประเทศก็มา
ก็เป็นคนไทยที่อยู่ต่างประเทศ
อ๋อ
แล้วก็เป็นคนต่างประเทศด้วย
คนจีนเนี้ย
ครับผม
เขาคุยกับคุณรู้เรื่องเหรอ
รู้เรื่องครับ
พูดเป็นภาษาจีน
ผมพูดเป็นครับ
อ๋อเหรอ
ครับผม
จริงเหรอ
ลองหน่อย
จริงเหรอพูดภาษาจีนเหรอ
เยินตาหัว
แม่ถ้าเตะศรรามต่อหน้าแฟนคลับ นี่เห็นบอกมีเขาประมูลกันเสื้อราคาสูงสุดเท่าไหร่
ได้ 90,000 ครับ
เสื้ออะไร
เสื้ออะไรเสื้ออะไร
เสื้อฟุตบอลผมครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
อ่ะโอเคขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ มีทุกรุ่นจริงๆ
ใช่
เขามีทุกรุ่นตั้งแต่แบบว่า
เยอะ
มีแฟนคลับเหนียวแน่นอะไรขนาดนี้เพราะอะไร
ก็เป็นกันเองครับ
อ๋อไปถึงพูดคุย
แล้วก็ไม่ลืมความรักที่เขามีต่อเรา ครับผม
หลายๆคนก็คิดถึงผลงานแบบคือดูละครดูหนังอะไรของศรรามจะได้ดูอยู่เนืองๆอยู่แล้ว
ยังเห็นอยู่
แต่ว่าเพลงเนี่ยผลงานเพลง
ใช่
ใช่ครับเพลงเพิ่งออกซิงเกิลมาใหม่ครับ
เป็นซิงเกิลนะ
แต่มันมีที่มาว่ามันเกิดจากเพื่อน ที่
เพื่อนยุคไหนเพื่อนสมัยไหนเพื่อนกลุ่มดาราหรือเพื่อนอะไร
เพื่อนแก้วด้วยนะครับตั้งแต่เซงกาเบียนนะครับ
อ๋อเหรอเพื่อนเซงกาเบียนเพื่อนมัธยม
ใช่ครับแล้วก็เพื่อนเอแบกด้วย
อ๋อ
ครับ
ทำไมฮะมันรวมตัวกันหรือไงหรือว่า
คือเขาอยู่วง Friday ครับ
คือวงเก่าของเราหรือไงหรือว่า
ไม่ใช่วงดนตรีของเขาอยู่แล้ว
อ๋อโอเคโอเค
บอกคุณบอยไตเนี่ยเขาเป็นนักร้องวง Friday อดุลเนี่ยเขาเล่นกีตาร์เขาไม่เคยแต่งเพลงเขาก็แต่งเพลงเป็นเพลงแรก เขาก็ผมไปเจอกันงานแต่งงานเพื่อนครับแล้วก็เลยเขาบอกว่าเฮ้ยเราเขียนเพลงได้แล้ว
อดุล
ใช่จากที่แบบเล่นแต่กีตาร์ช่วยมาเล่นมิวสิกวิดีโอให้หน่อย
เริ่มต้นจากเล่นมิวสิกเพลงของอดุล
ใช่ ทุนต่ำครับผมก็เลยบอกว่าไม่ผมบอกเดี๋ยวทำให้เลย
อ๋อจริงว่ะ
ครับ
เพลงนี้คุณทำให้หมดเลย
ผมเป็นมีบริษัทผมอยู่แล้วครับผมเป็นคน
ทำ music ให้เขา
เขาทำ music ให้เขา
ปั๊บเสร็จแล้ว
เขาก็เลยแต่งเพลงคืนให้เรา
ชื่อเพลงอะไรเนี่ยชื่อเพลงอะไร
รู้สึกอย่างไรครับ
เป็นเพลงอกหักไหมแนวอกหักหรือว่า
ไม่ครับเป็นเพลงบอกรักครับ
บอกรัก โอเค
ครับ
ฟังทำไงดาวน์โหลดไหมเดี๋ยวนี้ก็ดาวน์โหลดแล้ว
ใช่ครับที่ดอกจัน 49228
49228
901
901
ดอกจัน 49228901
ใช่
ดาวน์โหลดได้
ดาวน์โหลดได้ดาวน์โหลดได้
เอานี่เดี๋ยวก่อน
ครับ
พาอา
เฮ้ย
โอ้ยอาเลยเหรอ
ต้องอาแล้วต้อง
เดี๋ยวไปเช็คดวง เดี๋ยวไปเช็ค
มีเรื่องหลายเรื่องเลยเนี่ย
เดี๋ยวไปเช็คกัน
เช็คอีกแล้วเหรอ
เรื่องผู้หญิงคนนั้นเช็คอีกแล้ว
เรื่องผู้หญิงคนนั้นคืออะไรกัน
คนเดิมที่เราเป้าหมาย
โอ้ย
คนไหนคนไหนคนไหน
เขาเคยดูดวงผมเจอหน้าทุกครั้งไอ้หนูเอามือมาอ๋อมีไฟแดงมีตังค์แน่นอนโอเคมีเมียอายุมากกว่าแน่นอนจนทุกวันนี้41แล้ว
ดูอายุมากกว่า
ตั้งแต่20กว่า
ถ้าเรื่องเนื้อคู่เนี่ย
เดี๋ยวเช็คให้
ดูตัวเองก่อน
ชอบนางงามชอบนางงามชอบนางงามใช่ไหม
โอเค
นางงามชอบเอง
เหมือนกัน
นางงาม
แต่
สมน้ำหน้า
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวไปเจอพี่ที่ห้อง
ได้ครับ
นางงามเหมือนกันสมน้ำหน้า
ฮะ
ศิลปินในตำนาน
พี่พี่เราโอ้โหหนุ่ม
ครับผม
โอ้โหพี่เอิร์ธขอบคุณมากเลยอ่ะ
แม่
พาผู้ชายมา
แม่ไม่อยู่
แม่ไม่อยู่ดีมากใช่ครับหนุ่มๆอย่าจับมือพี่นานอย่าจับมือพี่นาน
ทำไมครับ
ถืออะไรฮะ
ถือทำไม
ผิดผี
อ๋อ
เอิร์ธจะมาทำอะไรครับพี่เอิร์ธ
เจียนจื้อครับเริ่มจากหั่นปลาก่อนครับหั่นปลาก่อนดีกว่า
มา ครับ
เราต้องแบบทีเดียว
ครับอันนี้ปลาอะไรครับพี่เอิร์ธ
ปลาช่อนครับ
อธิบายก่อนเจียนจื้อคือปลาช่อนทอดใส่ขิง
ครับ
มันคือแกงนี่แหละครับคล้ายๆต้มส้ม
แล้วขอจุดเตา
พี่หนุ่มไม่เจอกันนานทำไมพี่หนุ่มยังหุ่นดีเหมือนเดิมนะครับผอมมากครับพี่หนุ่มไม่มี
ผมเป็นคนที่ทานอาหารเหมือนพระสงฆ์ครับ
ยังไง
ผมทานมื้อเช้าแล้วก็ทานตรง 11 โมง
อ๋อแค่นั้นเลยครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็ทานปลากับผักอะไรอย่างเงี้ย
ครับพี่เอิร์ธครับพี่เอิร์ธตอนนี้อยากให้พี่หนุ่มช่วยอะไรบ้างไหมครับพี่เอิร์ธ
ไม่มีครับ
ไม่มี
เพราะว่าเตรียมมาหมดแล้วพี่หนุ่มอยากทำอะไรหั่นแล้วกัน
โอ้โหอันนี้อันตรายเลยอะกระเทียม
ทำไมครับ
อันนี้เอาแบบไหนก็เขาหั่นมาให้แล้ว
เผื่อพี่หนุ่มไม่มีอะไรทำไง
พี่หนุ่มบอกดีกว่านี่พี่หนุ่มนี่เห็นพี่หนุ่มอย่างนี้นี่เป็นจริงๆจะต้องเรียกพี่หนุ่มอะไรนะอาหนุ่มเพราะอะไรครับ
อายุเท่ากับแก้ว
เป็นเพื่อนกับแก้วเห็นอย่างนี้
เพื่อนสนิทด้วย
เป็นเพื่อนกับแก้ว
รุ่นเดียวกันกับแก้วเป็นลีดรุ่นเดียวกันน้องเชื่อหรือเปล่า
ครับ
ลีดที่เซ็นทะเบียน
เป็นเพื่อนโตด้วยกันมา
ไม่น่าเชื่อว่าทำไมช่างแตกต่าง
แก้วเขาเป็นนักบาสทีมโรงเรียนครับ
อ๋อแต่เขาเป็นลีดด้วยนะพี่จำได้
ใช่แล้วก็ผมก็เป็นนักฟุตบอลทีมโรงเรียน
อ๋อเท่ๆทั้งนั้นเลย
เท่เท่มากครับ
หนุ่มโตมายังเท่อยู่แต่น้องพี่เนี่ยสิ
ให้เกียรติเพื่อนผมหน่อยครับพี่
พี่ขอโทษนะครับ
ได้
เป็นน้องพี่เอง
ผมรักเพื่อนนะครับ
แต่คิดว่านะอันนี้คือสันนิษฐานว่าน่าจะได้แล้ว
จริงเหรอ
สันนิษฐานได้แล้วใช่ไหมครับ
จริงเหรอ
ใช่อันนี้พี่หนุ่ม
ลองดูครับ
ครับ
เดี๋ยวทำให้ดูก่อน
ครับโอ้โหโอ้โหพี่เอิร์ธกล้ามาก
โคตรร้อนเลยอ่ะน้ำมันโคตรร้อนเลยไม่มีเสียงอะไรเลย
นี่ไง
เงียบกริบเลย
มาแล้วเนี่ยมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วรอ
แป๊บเหรอวะเนี่ย
รอแป๊บนึงชิ้นนี้แปลว่ายังไม่ได้
เปล่า
ครับ
ทดสอบ
ขั้นตอนมาอะไรบ้างครับ
ก็คือเดี๋ยวพอทอดปลาเสร็จปุ๊บเราพักปลาไว้ก่อนใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็เอาขิงกับกระเทียมเนี่ยผัด
ดูพี่
ทำไมครับ
ดูพี่
ทำไมครับ
ยังไงครับพี่หนุ่มครับ
ดูพี่
เอามาพี่หนุ่ม
นี่ไงดูพี่
พอกันเลย
เงียบ
สนิทเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอก่อน
โอ้โห
อันนี้ปลาเราไม่ต้องปรุงอะไรเลยเหรอครับพี่เอิร์ธ
ไม่ต้องปรุงเลยครับ
ครับ
เพราะเดี๋ยวเราไปปรุงน้ำที่เราผัดวิธีการดูนะคือถ้าเกิดมันยังไม่ได้ครับมันจะติดกระทะ
คือถ้าเกิดมันสุกมันจะไงมันจะลอยๆหน่อยใช่ไหมมันง่ายเลยในการพลิกใช่ไหมครับ
อันนี้มันหนัก
ใช่ครับ
ครับ
ขอที่คีบนะครับป้ากุ้งครับ
ที่คีบคืออะไรครับ
ที่คีบอะครับ
คีบ
ที่คีบครับอันหนุ่มครับอันหนุ่มช่วยหลานหน่อยครับ
อย่างเงี้ย
อย่างนี้เป็นไงครับ
อย่างนี้กลับได้
อย่างนี้เป็นไง
พอได้ยัง
กลับได้แล้วครับ
กลับได้ไหม
ใช่ครับอาหนุ่มกลับได้แล้วครับ
กลับได้ไหม
อาหนุ่มเริ่มเฮ้ยดูดีดูดี
ไม่ธรรมดา
นี่มันต้องเหลืองๆอย่างนี้
สีเหลืองใช้ได้แล้วใช่ไหมครับพี่เอิร์ธ
ต้องเหลืองต้องเหลืองทอง
โอ้โห
อันนี้
เซียนมากเซียนมาก
ฟังจากย่าเข้ามา
ครับ
ดีมาก
ผมว่านี่เป็นเรื่องหนึ่งที่เป็นเสน่ห์ปลายจวักนะครับพี่กุ้งถ้าเกิดผู้ชายทำอาหารได้เนี่ย
เก๋นะ
จะเท่ตรงนี้แหละ
ใช่เพราะอะไรป่ะเดี๋ยวนี้ผู้หญิงทำไม่ค่อยได้แล้วไงใช้ผู้ชายแทน
เอาละครับ เดี๋ยวกลับมาดูกันว่าน้องเอิร์ธหลานรักของคุณย่าสุชา จะโชว์ฝีมือปลายจวักให้หญิงรักหญิงหลงได้หรือเปล่า สักครู่เดียวครับ